สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมามามา มาย่อนรัตนมงคลค่ะ นี่ รัตนมงคลค่ะเอาใส่ลงไปในนี้ค่ะ เพื่อนเสี่ยวบรรจุเข่าใต้ฐานพระค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่ยายคำพามาย่อนลงเด้อนี่เด้อนี่ นี่ รัตนมงคล ดูผู้ใดมีของดีก็เอามาลงนี่ค่ะ เพื่อนเสี่ยวลงตั้งไว้ในหั้นเป็นกุพระนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เป็นกรุพระ เอาคือบลงซะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ปัจจยูโหตุ สิบ
สิบเนาะ
สิบพอดีเจ้าต้องหยิบมาสิบ นะฮะ ปัจจยู โหตุสาธุสาธุสาธุองค์ใหญ่ยายคำใส่ไปแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะนี่
สาธุขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไป
นี่เพิ่นเสียวลงใน เพิ่นเสียวมาบรรจุในนี้ค่ะ เพิ่นเสียวมาตั้งไว้ในนี้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นสีสร้างพระ สมเด็จพระพุทธโคดมค่ะ นี่ อันนี้คือฐานพระค่ะนี่ เพิ่นกำลังก่อสร้าง เพิ่นเอารัตนมงคลเข้าไปตั้งไว้สะก่อนค่ะ ผู้ใดมีพระที่อันเฮาหั่นหะเลยเป็นเงินเป็นทองเป็นอย่างเนาะเฮาอยากฝากไว้ในพระพุทธศาสนา คือเอาลงเลยเพิ่นยกขึ้นตั้งไว้หั่นก็ ที่เพิ่นว่ากุพระกุแตกนะ ค่ะ คุณผู้ชมนี่ละ ยายคำมาพา หย่อนรัตนมงคลลงในนี้เด้อค่ะ เด้อคุณผู้ชมคะ นี่ค่ะ เพิ่นที่สร้างพระประธานใหญ่อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่วัด บ้านเกาโบ
รถบรรตัติรูปก็รถบรรหาแป้งมีที่ว่างบ่
วางเสมอขน้อยเมื่อน้ำหลังก็ได้ เอาวางอีหลีได้ วางอีหลีได้ขน่อยวัดศรีบุญเรือง โลดฮะ แล้วแล้วเพิ่นกระซีโยกเคนค่ะ คุณผู้ชม อาจารย์พระครูเขาก็มา <laughs> เข้ากล้องขน้อยพอดี หยอดเลยขน่อย นั่งสักก่อน ร่มเย็นดี ร่มเย็นดี นี่ค่ะ เมื่อนี้มาเอาบุญล้วนๆค่ะ คุณผู้ชมนี่เด้พระที่เพิ่นจะสร้าง นี่ค่ะ
แล้วเราเอาเหรียญไม่ได้เสียระเบิด
อยู่ในกล่องทางพุ่นค่ะหน่อย เอาซิปเหรียญเด้อค่ะหน่อยเด้อ เพราะว่ามีไหซิปไหเอาซิปเหรียญผู้นากล้องทั้งผู้นาอาจารย์พระครู นี่ค่ะ พระ เอาลงไหใหญ่ไหเดียว
มานั่งอยู่บ่
นี่ดีค่ะ พระที่เพิ่นจะสร้างค่ะ นี่ สมเด็จพระ พุทธโคดม บรมบารมี วิสารเขมคุณ เขม สิริสันติสุขค่ะ คุณผู้ชมคะนี่พระที่เพิ่นจะสร้างค่ะ รูปนี้ เหรียญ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  นั่งจังหน่อยก่อนเฮามันจังเย็นนั่งนี่เย็นดี นั่งเศร้าเมื่อยซะก่อน อืม
ไม่ได้ดมยา
อืมนั่งเศร้าเมื่อยซะก่อนเบิง เบิงพระอาจารย์เพิ่นเซียน เพิ่นเอาอัน ของดีเพิ่นมาใส่ไว้ในกุค่ะ เพิ่นกำลังอธิษฐานจิตอยู่ค่ะ ญาติโยมไผมีก็เอามาเอามาลง นี่ค่ะ คุณผู้ชม เมื่อนี้ยายคำพาหมูพะย่างออกมาพี่ค่ะ มาเบิ่งช้างใหญ่เด้อ ช้างใหญ่ใหญ่มากคุณผู้ชมคะนี่ นี่ ถิ่นบูรพาจารย์วัดบ้านเก่าโบค่ะ คุณผู้ชมคะ อันนี้คือทางเข้าวัดได้นี่ค่ะ นี่ค่ะ ย่างก่อนเลย คุณนะคะสร้างสองเสือก <laughs> สร้างสองตูเนาะค่ะเนาะมีแต่ตูบักใหญ่ค่ะ นี่ยายคำพามาเบิ่ง ฮ้อนขนาดนะคุณผู้ชมคะแดด แดดอย่างอัศจรรย์จากนี้เข้าไปวัดกะไกลตืบ <laughs> พากันย่างออกมาหลังจากที่มา ย่อนอันนั้นเนาะค่ะเนาะ อย่าเดี๋ยวยายคำก็อยากเข้ากับ นี่ค่ะยายคำมักสร้างอยู่แล้ว คุณผู้ชมคะ นี่ เห็นบอ เห็นบอเห็นบอเห็นบอ ยายคำมักสร้างอยู่แล้ว นี่เห็นบอคุณผู้ชม <laughs> นี่ค่ะ เนาะสร้างใหญ่ สร้างใหญ่เอราวัณค่ะ คุณผู้ชมค่ะ คุณนะคะ คุณนะ พามาเบิ่งสร้างใหญ่ลอดท้องสร้างบอกคุณผู้ชมลอดท้องสร้างเนาะค่ะเนาะ ลอดท้องสร้างเด้อลอดท้องสร้างเด้อ นี่ทางนี้ก็เป็นอุโมงค์ได้ค่ะ นี่เป็นอุโมงค์ มีงูพร้อมดูนะมีพญานาคอยู่ในนี่ค่ะ ดูนะคะ พญานาค หลวงตาออกมาแล้ว ไปเอากลับคืน เพิ่นสิพาอัน รัตนมงคล บรรจุรัตนมงคลลงนะคะ แล้วเพิ่นก็สิเอาบรรจุเข้าไปในฐานพระค่ะ คุณผู้ชมคะ นี่ ยายคำมันมาจนสิ้นไปแล้วแหละป่านบ้านเจ้าของ <laughs> มาปฏิบัติธรรมนะออกออกเข้าเข้าสิ้นไปเบิดค่ะ อยู่น้ำมูนี่ มาจนมาจนสิ้นไปแล้วค่ะ ทางนี้ยังเป็นป้าไผ่อยู่ค่ะ เป็นของสำนักงานกอันเกษตรทางนี้ฟังทางนี้ค่ะ ฝั่งนี้เป็นวัดบ้านเก่าโบค่ะ ทางนี้ วัดบ้านเก่าโบ หลวงตาวัดบ้านเก่าบ่อนี่เพิ่นเป็นคนบ้านหาดแพงผู้ใด เป็นคนบ้านเดียวกับยายคำผู้ใดค่ะ ก็ให้เฮาสิได้มาเรื่อยเนาะค่ะเนาะ ให้เฮาก็เลยเป็นลูกหลานค่ะนะ มาตลอดค่ะ <laughs> มาตลอดมาประจำ นี่ พาคุณผู้ชมมาท่องวัดค่ะเมื่อนี้เนาะอาจจะสั้นในจักหน่อยเพราะว่ายายคำเป็น เป็นอันนั้น เป็นมือกันสั่นนะคะบ่เป็นไม้กันสั่น <laughs> ก็พยายามว่าจะบ่ให้สั่นแต่ก็ต้องสั่นอยู่แล้วล่ะค่ะเนาะ เป็นธรรมชาติ <laughs> เฮ้ย